ครั้งนี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทอฝันก็ได้ให้เลขธูปไปแล้วนะครับเลขธูปพระแม่ลักษมีนะครับก็เป็นเลขนี้นะครับ เป็น845นะครับแล้วก็เลขธนบัตรก็จะเป็นเลขนี้นะครับ ก็เป็น6494นั่นแหละนะครับและครั้งนี้นะครับจะเป็นการเสี่ยงทายหมุนปิงปองน้องเพชรจ้านะครับซึ่งจะหมุนแค่2ลูกเท่านั้นนะครับย้ำนะครับหมุนแค่2ลูกเท่านั้นนะครับเพื่อให้แนวทางนะครับเพื่อให้พวกเราไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเพื่อให้เราไปซื้อลอตเตอรี่ผมก็จัดลอตเตอรี่มาแล้วของเมื่อวานนี้นะครับที่เป็นเลขพระแม่ลักษมีนะครับเป็นเลขธูปนะแต่ว่า845ไม่มีผมได้854มานะครับแล้วก็ซื้อนะครับ6446มา5885มานะครับก็เป็นเลขของเมื่อวานนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับครั้งนี้นะครับ เราก็จะเสี่ยงทายหมุนปิงปองน้องเพชรจ้ากันนะครับผมอธิษฐานจิตขอน้องเพชรจ้าแล้วนะครับว่าขอ2ตัวนะครับขอ2ตัวล่างเลยนะครับขอเลขท้าย2ตัวเลยนะเพื่อเราจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เราจะได้กิดกิดกิดเราจะได้เฮเฮเฮกันนะครับเดือนที่2ของปีแล้วนะครับ1 กุมภาพันธ์งวดที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เราจะมาขอน้องเพชรจ้ากันนะครับนะลูกนะ
เพชรจ้ามาหมดเลย
วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับตรงกับวันเสาร์นะลูกนะหนูไปดูมาเลยนะลูกนะว่าเลขท้าย2ตัวนะออกอะไรนะลูกนะ นะทุกคนพร้อมไหมครับ
กินฉัน
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปครับผม มาครับ
หมุนเข้าหาตัวก่อนนะ สองตัวนะเพชรจ้า
เพชรจ้า เลขท้าย2ตัวนะลูกนะ เลขท้าย2ตัวขอตรงๆเลยนะลูกน้องเพชรจ้านะ เอามา2ตัวตรงๆเลยนะครับน้องเพชรจ้านะลูกนะ คนที่เขารักหนูคนที่เขารอคอยหนูให้เขาได้สมหวังนะเพชรจ้านะ
หมุนลูกแรกก่อนนะลูกนะลูกแรกออกมาก่อนเลยนะเพชรจ้า โดนจิตโดนใจพี่เดย์หมุนออกมาตามที่หนูให้เลขนะลูกนะ มาแล้วลูกแรก
ครับออกมาแล้วครับลูกแรกครับผม ครับ เอาล่ะ ลูกแรกออกมาแล้วนะครับลูกแรกออกมาแล้วใครอยากเห็นขอหัวใจหนะครับใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยขอหัวใจหน่อยครับผม ขอหัวใจหน่อยนะครับเอาละ ลูกที่หนึ่ง ก็คือเลข
ฉันเห็นแล้วเห็นเงาสะท้อน
นี่
โอ้อย่าลืม
เลขนี้นะครับ
บอกเลยอย่าลืมเติมหางพูดก่อน อย่าลืมเติมหางให้มัน
เลขนี้นะครับ
เลข0นะคะ
ลูกแรกเป็นเลขนี้นะครับลูกแรกเป็นเลขนี้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามานะครับเดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับใครที่อยากจะบูชาพระแม่ลักษมีนะครับมีปางนี้ที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเช่าบูชา 490 บาทนะครับเช่าบูชา 490 บาทนะครับสนใจก็ทัก inbox เข้ามานะครับผมทัก inbox เข้ามาของมีจำนวนจำกัดเหลือเพียงน่าจะประมาณ20 กว่าชิ้นนะครับอันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเบิกเนตรเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละลูกแรกเป็นเลข0นะครับลูกแรกเป็นเลข0แล้วลูกที่2จะเป็นเลขอะไรนะครับถ้าเห็นทั้ง2เลขแล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกนะครับเห็นทั้ง2เลขนี้แล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวรอตีความนะครับตอนช่วงท้ายนะครับผมเอาละเพชรก้า อยู่ในมือพี่นะลูกนะอยู่ในมือพี่นะลูกนะลูกแรกเห็นแล้วนะลูกนะต่อไปลูกที่ 2ลูกนะ
ตรงๆเลยนะเลข 0จะคู่กับเลขอะไรนะลูกนะ วันที่1 กุมภาขอให้2ตัวแตกแล้วนะ2ตัวแตกออกมาเลย2ตัวแตก
หนึ่งกุมภาพันธ์
เพชรก้าช่วยเหลือผู้คนด้วยนะเพชรก้าจ๋า มาลงกุมาเพชรก้าดีจัง มหาลาพังโอมสวาหาสวาหา ตรงเลยนะมาแล้วโอ้
มาแล้วครับผม
ตื่นเต้น
ลูกที่ 2มาแล้วนะครับ2มาแล้วนะครับผมเอาลูกแรกข้างบนแล้วนะครับมาลูกแรกไปข้างบนแล้วนะครับ มาลูกแรกไปข้างบนแล้วนะครับ
งวดนี้จะกรีดมันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเพชรก้าที่หมุนได้เลขนี้ซึ่งมันจะไม่ใช่ตามนี้
นะครับเอาละลูกที่2นะครับก็คือเลข
ต่อฝันเห็นแล้ว นะตอนที่มันไหลออกมาเห็นละ
อันนี้คือลูกแรกนะครับ
0ค่ะ
อันนี้คือลูกแรกนะครับก็คือเลขนี้นะครับลูกที่2นะครับ
เตรียมกรีดนะ
ก็คือเลข
เตรียมกรีดนะ
ว้าวเลขนี้ครับ
ไม่เชื่อ
00 นะครับ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่ามันจะมาศูนย์เติมหางสักตัวหนึ่ง
00นะครับ
เติมหางสักตัวหนึ่งซึ่งจะเหมือนแบงค์พม่าคืออะไรรู้ไหม
ไม่ทราบ
คือเลข4กับเลข9พี่เดช
ครับผม
00คือ4649 ได้เลขพระแม่ให้แล้ว
ครับผม ครับผม
พระแม่ให้แล้วอันนี้คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่น้องให้00เราจะหมุนอีกตัวหนึ่งมาไหมไม่ต้องแล้วเอาแค่นี้เลย
ครับผม ไม่หมุนครับไม่หมุนครับหมุนก็2ลูกเพราะเอฐานน้องแบบนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราสรุปเลขให้ดูนะครับว่า00จะหมายถึงเลขอะไรนะครับ
2ตัวก็ 2 ตัว เติมหางตัวหนึ่งนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยน4เป็น0ตัวหนึ่งมันก็จะได้เลขแบงค์เลยเนาะเป็น4649งวดนี้เลขน้อยค่ะฟันธงเดี๋ยวรอสรุปดูจนจบคลิปนะคะทอฝันตื่นเต้นมากเลขชนกับเลขพระแม่พอดีเลยโอเคค่ะ
เอาละครับ เอาละครับสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นก็ได้นะครับอาจจะเป็นเลขแผงก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไป สรุปนะครับว่า00เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้นะครับเลขธูปพระแม่ลักษมีก็คือเลข845นะครับ845ซึ่งผมก็ซื้อลอตเตอรี่มาได้แค่854เดี๋ยวจะไปหาซื้อ845อีกนะครับแล้วก็เลขธนบัตรนะครับเลขแบงค์นะครับที่เสี่ยงทายนะครับเลขแบงค์พระแม่ลักษมี
วันนี้ใช่
นะครับ
649หรือ49 46 49นะคะ ซึ่งทอฝันว่ามันชนกับเลขปิงปอง
ครับผม
หมุนได้00แล้วมันจะแผงเป็น46 49ได้ยังไง
ครับ
ก็เปลี่ยน0ตัวหนึ่งเป็น4เปลี่ยน0ตัวหนึ่งเติมหางก็เป็นเติมหางเลข0ก็เป็น6เป็น9ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เป็นเลข4ได้นะมันเป็นเลขแผงซึ่งกันและกันอยู่แล้วซึ่งแบงค์พระแม่แม่นมาหลายงวดนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมนี่ผมก็จัดลอตเตอรี่มาแล้วนะครับจัดลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ เราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน
อันนี้ซื้อตามเลขของแบงค์พระแม่เลยนะวะ
ให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
นี่โอ้ยมี85ด้วยทอฝันชอบ85นะ
แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับผม
85 64 94
หรือใครจะไปซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้นะครับผมเอาละทีนี้มาดูครับว่า
งวดนี้จะบอกว่าทอฝันเขียนสรุปอย่างมีความสุขมากเขียนสรุปเร็วมากเพราะว่าเลขมันชนกับเลขปิงปอง
ครับผม ครับ
นะ0 0 4 0 4 4 6 4 9เนี่ยมันชนกันหมดนะมันเลขตระกูลเดียวกันคือแผงไปแผงมาได้เลขเดิม
ครับ ครับ
นะคะทำให้ทอฝันแบบเขียนได้เลขได้น้อยนะคะแต่ส่วนเลขธูปพ่อแม่แล้วแต่ใครไปจับคู่เองเนาะพ่อแม่ให้เลขนี้นะขึ้นหน้าจอเลยนะคะพ่อแม่ให้3ตัวเลขธูปนะคะคือ4 8 4 5ใครจะไปจับคู่เป็น
845 ครับ
8 4 4 8 8 5 5 8 ก็ได้
ครับผม
นะคะ
ครับผม
5 4 4 5 ก็ได้แล้วแต่
ย้ำเตือนนะครับนี่แบบนี้นะ
นี่ขึ้นมาตรงนี้เลย
นะครับที่เราทำงานขอพรพระแม่ลักษมีเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่
เมื่อคืนนี้นะครับนี่อันนี้นะครับเอาละต่อไป
นี่อยู่ในนี้แล้ว
เราจะตีความครับว่า00หมายความว่าอะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่เดย์เปิดพอพี่เดย์เป็นคนหมุนแต่ทอฝันวิเคราะห์นะงวดนี้ทอฝันเขียนได้น้อยนะแต่ทอฝันไม่เชื่อว่ามันจะออก00นะทุกคน
มาที่น้องเพชรกล้าเลย ครับผม เอาละ
หรือจะก็เป็นออก00ขึ้นมาก็ดีนะใครไปเล่นก็ดี
แนวทางเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2568นะครับ นะครับ
นี่จะบอกว่าครั้งแรกเลยนะที่หมุนได้00ดูซิว่าจะออกยังไง
ก็คือ
นะคะ
นี่ครับ มาเลยครับ แรกๆนะครับ4649 0609 40 58และ00นะครับ
ใช่
มีแค่นี้เองนะครับ4649 0609 40 58 00นะครับ ให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดระวังเพจปลอมด้วยนะครับเพจจริงของเพชรกล้านะครับจะมีติ๊กเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังชื่อเพจนะครับเพชรกล้าเดชนำโชคเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นเพจปลอมระมัดระวังนะครับและเราไม่ให้เล่นการพนันไม่มีแปะลิงก์อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีลิงก์นะครับเราให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเผื่อเราจะถูกรางวัลที่1ก็เป็นไปได้นะครับผมและก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เรารู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของเราเองนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับดวงใครดวงมันนะครับแล้วแต่ดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราให้แนวทางแล้วก็ปรารถนาให้กับลูกเพจทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับให้โชคดีนะครับให้มีรางวัลนะครับให้โชคดีให้มีรางวัลนะให้โชคดีให้โชคดีให้มีรางวัลให้ถูกหวยนั่นเองนะครับผม
ใช่ ทอฝันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็น00น่ะอย่าเชื่อตามที่ตาเห็นนะแต่ถ้าเกิดมันออก00ขึ้นมานี่ก็จะกลายเป็นว่าคนไม่ค่อยถูกเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อ
ตามนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไว้หน่อย
แต่มันเคยออกแล้วนะพวกข้างบนรางวัลที่1อะเคยออก500ใช่ไหม 500เมื่อปีไหนอะ
อืม ครับ
4-5 ปี6 ปีที่แล้วนะ
ครับ
เคยออกอยู่นะ00ใครจะไปรู้แต่ว่าสำหรับทอฝันคิดว่าน่าจะเปลี่ยน0ตัวหนึ่งเป็น6เป็น9หรืออาจจะเปลี่ยนตัวหนึ่งเป็น4นะเพราะ0เท่ากับ4หรือ0เท่ากับ6เท่ากับ9ก็ได้ซึ่งทอฝันว่างวดเนี้ยน้องเพชรกล้าให้ต้องแผงเลขนะคะต้องแผงเลขแล้วถ้าเกิดพูดอย่างนี้ไปอ่ะคนก็ไปซื้ออันนี้ก็ได้นะ44ก็ได้นะ00ก็44ก็ได้อันนี้ไปเล่นเอาเองนะคะหรือเป็น6699ก็ได้เนาะคือเติมหางทั้งคู่เลยนะแต่คราวนี้เราไปยึดตามเลขแบงค์พระแม่ด้วยนะเลขแบงค์พระแม่ให้ข้างหน้านะคะนี่เลยนี่4649ก็เขียนไว้แล้วนะคะ ทอฝันเชื่อในแบงค์พระแม่นะว่าจะให้โชค ทอฝันเชื่อในแบงค์พระแม่นะเพราะเราทำพิธีขอพรมานะ649นะ6494ประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ตัดหางเลข6ตัดหางเลข9ก็เป็น40ได้นะแล้วแต่นะคะ หรือเปลี่ยน4เป็น0ก็เป็น9 9009ได้อีกนะคะ60ได้อีกเนี่ยก็ตามที่เขียนในกระดานสรุปให้แล้ว
ครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วแต่ดวงนะคะแล้วสำหรับนี่
ครับผม
สำหรับคนที่ อยากรู้นะคะเลขธูปนะคะ845นะของพระแม่ลักษมีแล้วก็649นะ649นะ949ก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่เนาะอันนี้คือเป็นเลขธูปเลขแบงค์จริงๆไม่เติมหางไม่ต้องเติมหางมันก็ได้นะเพราะว่ามันกระดกหัวอยู่แล้วโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ตามนี้นะคะ
ดีนะครับผม
รวยค่ะ